สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พบกับเกมอีกแล้วนะคะในช่อง SGChanel อีกแล้ว แต่งหน้ามาแล้ว เออ ห่างหายไปนานกับการรีวิวอาหารเสริม ที่แบบว่าเออเกมกินอะไรอย่างนี้มาอัปเดตหน่อยแล้วกันนะว่าตอนนี้ Sweet Energy ที่สั่งไปตอนนี้มันยังไม่มา ตอนนี้ก็เลยเกมก็เลยทดลองกินตัวหนึ่งเป็นวิตามิน B รวมเหมือนกัน complex เหมือนกัน คนเราอะชอบมองข้ามเรื่องวิตามิน B ไปซะส่วนมาก เพราะมันเป็นวิตามินที่แบบ บำรุงระบบประสาทคือสร้างขวัญกำลังใจด้วยเกมเป็นแบบ อย่างเงี้ยเป็นโรคซึมเศร้านั่นแหละก็เออด้วยความที่แบบมันต้อง มีวิตามินที่บำรุงระบบประสาทนั่นก็คือวิตามิน B รวม ของ DHC ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรที่ปรับปรุงมาแล้วมันจะมีสูตรละลายเร็วกับกับละลายช้า ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรที่ละลายช้า อันนี้มันจะให้มา บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง ที่แบบเอาจริงๆมันจะมีแบบแยกย่อยไปเสริมนู่นเสริมนี่ต่างๆ คือมันข้อมูลเกี่ยวอาจจะไม่ครบถ้วนนะ อาจจะแบบบอกไม่ครบถ้วน เพราะว่าแบบมันแบบบางทีมันไปไปช่วย กระตุ้นตัวนั้นตัวนี้ช่วยกับอาหารเสริม สิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ว่ากันไปเนาะ วิตามิน B อ่ะมันมันกินได้สองแบบเลยนะ กินเพื่อสุขภาพเพื่อการออกกำลังกายเพราะมันจะมีวิตามิน B ตัวหนึ่ง B บี หก นี่แหละเออถ้าจำไม่ผิดนะเออ ถ้าผิดขออภัยด้วยนะเพราะบางทีแบบไม่ได้เป๊ะเออเอาประมาณว่ามันมีวิตามินในในเนี้ยที่เก็บดูข้อมูลมามันมันจะช่วย มันจะช่วยประมาณว่าช่วยเผาผลาญไขมันช่วยแบบกระตุ้นการเผาผลาญแล้วก็ทำให้เราแบบไม่เพลไม่อ้วนง่ายนั่นแหละอืม ถึงไหนละ อ่ะแต่ตัวเนี้ยไม่ไม่มีไบโอตินซึ่งไบโอตินคือวิตามิน บี เจ็ด มันมันจะช่วยเรื่องไอ้นี่ผมเล็บอะไรเงี้ยเออเก็บก็เลยต้องหาซื้อไบโอตินมากินแยกอ่ะตอนนี้ feedback เป็นยังไงเหรอเออหลังจากที่กินไปแล้วประมาณสองอาทิตย์นะอันนี้หลังจากที่กินไปแล้วประมาณสองอาทิตย์อะมันรู้สึกว่าแบบ อืมเกมหาอ่านในพันทิปด้วยแหละว่า คนเป็นยังไงกันบ้างซึ่งคนกินตัวเนี้ยกันแล้ว สิวขึ้นอืมทั้งที่ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องคุมสิวได้ลดหน้ามันแต่เกมกินไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งสิวเกมไม่ขึ้นก็จริงแต่คือรู้สึกว่าหน้ามันขึ้นอ่ะเออหน้ามันขึ้นแบบบริเวณทีโซนอย่างเงี้ยบริเวณทีโซนคือหน้าเราจะมันแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าแบบ อ่ะ แต่ว่ามันเข้าใจปะว่ามันเป็นวิตามินที่แบบ ระบบประสาทหรือว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าควรจะต้องรับประทานนะอ่ะเกมก็กินแต่ว่าเกมเลือกที่จะกินแบบ กินวันละเม็ดแล้วกันจากที่ว่ามัน มันเขาให้กินเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารอะไรเงี้ยเออเกมก็เลยกินเป็นวันละเม็ดก็สรุปว่าเกมก็จะกินได้ประมาณสองเดือนเออจากนั้นเออมันก็รู้สึกว่าหน้าไม่มัน แล้ว ช่วงแรกๆที่กินคือแบบอืมต้องบอกกันเลยวิตามิน บีทุกตัวที่สีฉี่สีปัสสาวะของเราจะเข้มผิดปกติเลยนะแบบไม่ต้องตกใจนะมันคือเพราะว่าวิตามิน บี มันจะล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 ายในน้ำเนาะแล้วทีเนี้ยมันก็ถ้ามันเกินอ่ะมันก็จะขับออกทางเหงื่อออกทางปัสสาวะไม่ต้องตกใจว่ามันจะแบบเป็นอันตรายหรือเปล่าเอออะไรที่มันเกินมันก็จะขับออกเพราะว่าวิตามินตัวเนี้ยวิตามิน บี กับวิตามิน ซี อะไรพวกเนี้ยถ้ามันเกินมันก็จะขับออกเท่าที่เกมหาข้อมูลนะอ่ามันประมาณว่ามัน มันอยู่กับร่างกายไม่นานนะบางทีเราอาจจะกินไม่ครบหรือไม่เพียงพอต่อ ร่างกายที่เราต้องการเราควรจะเสริมด้วยวิตามิน บี แล้วคนที่ดื่มหนักๆหรือสูบบุหรี่จัดๆเนี่ยควรมีวิตามิน บี ไว้ ไว้ติดตัวนะเออเพื่อที่ มันจะได้ปรับสมดุลในร่างกายของเรานั่นแหละเออตัวนี้ ถามว่าเกมรู้สึกดีไหมกับการที่เอามาใช้แทน Sweet Energy ก็คือว่า มันก็ช่วยได้ในในระดับหนึ่งก็ไม่ไม่เทียบเท่าเอ่อ Sweet Energy นะในความรู้สึกเกมอืม ก็ ประมาณเนี้ยเอออ๋อลืมบอกไปว่าเกมซื้อร้านที่เขาหิ้วมาจากญี่ปุ่นอืมเพราะมันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะเออตัวนี้มันละลายช้า อ่าแล้วก็ซื้อมาในในราคาที่เกมก็จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ตอนนั้น เออไม่ได้หาข้อมูล โทษทีโทษที <laughs> จำราคาไม่ได้เออ ก็นั่นแหละใครที่สนใจก็ลองไปหาดูก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะถูกกว่า Sweet Energy อ่ะแต่ Sweet Energy มันจะดีกว่า <laughs> เออแต่ว่ามันก็ใช้แทนกันได้แหละเธอเนาะเออตามตามอัตภาพตามงบประมาณของแต่ละคนเนาะ มีน้อยใช้น้อยมีมากใช้มากเออนั่นแหละ ส่วนตัวก็คือลองไปทั่วอยากอยากอยากให้ร่างกายมันดีขึ้นนั่นแหละอืม ก็ประมาณนี้การกินก็คือ เกมเลือกกินวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเย็น อืม หลังอาหารเย็นเพื่อกลางคืนจะได้ไปฟื้นฟูเออสีปัสสาวะก็จะแบบ เมื่อก่อนคือแบบจะแบบเป็นสีเข้มจ๋าเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็โอเคเราดื่มน้ำตามเยอะมันก็เลยทำให้สีปัสสาวะก็เป็นสีปกติคือแบบ วันวันหนึ่งเกมจะแบบกำหนดน้ำไว้เลยว่าแบบเกมจะกินน้ำปริมาณเท่าไหร่อืมแก้วเนี้ยเกมอย่างสมมติว่า แก้วน้ำของเราสามสิบออนซ์มันจะได้ประมาณเก้า เก้าร้อยมิลลิลิตร อะไรอย่างงี้เนาะเออเราก็จะ ดื่ม ค่อยๆจิบระหว่างวันไปเรื่อยๆของเราประมาณสองแก้วก็พอ สอง สองแก้วก็จะได้ประมาณพันแปด เออ พันแปด หรืออาจจะได้คือบวกลบกันก็ประมาณเนี้ยไม่เกินนี้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วเรื่องผิวมันก็ช่วยนะเออเรื่องเรื่องพงเรื่องผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนี่เอออันนี้ ที่ขาวๆนี่คือแอบ คลิปก่อนหน้านี้คือเกมทาไอ้นี่ อะไรนะโลชั่นของมิสทีนใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูนะข้างบนนี้เออ นั่นแหละ ก็จะมาบอกประมาณนี้ ก็เป็นตัวตายตัวแทนแล้วกันเนาะคนชอบมองข้ามชอบไปกินวิตามินซีหรือไม่ก็ไปวิตามินอีเลยกินคู่กันเพื่อผิวที่แบบขาวกระจ่างใส เพื่อผิวป้องกันแสงแดดอะไรอย่างนี้เนาะวิตามินอีช่วยอะไรบ้างก็เกมทำคลิปไว้แล้วไปดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละเกมก็จะมาบอกเกี่ยวกับวิตามิน บี ผิดพลาดประการใดเกมขออภัยด้วยนะเพราะเกมไม่ใช่เภสัชแล้วก็ไม่ใช่หมอเป็นแค่ ผู้ รีวิวที่แบบว่ารีวิวจากความรู้สึกจริงๆอ่ะเออว่าเราจากที่เรากินจากที่เราแบบแล้วก็จากความรู้เท่าหางอึ่งที่หามาได้ประมาณนี้แหละอืม ก็ถ้าใครอยากรู้อะไรจริงๆถ้าแบบอยากรู้จริงๆลองลองเม้นถามเกมมาได้เดี๋ยวเกมจะหาข้อมูลอย่างละเอียดมา แปะไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ใช่ อาจอาจจะมาทำคลิปบอกดีกว่าเพราะเข้าใจว่าคนที่ดูอ่ะชอบ ก็คือคนที่ดูคลิปอ่ะชอบชอบ ชอบชอบฟังมากกว่าชอบ เขาเรียกว่าไงชอบฟังมากกว่าชอบอ่านอ่านแล้วมันอาจจะไม่เข้าใจเหมือนเกมเกมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ ไม่ชอบอ่านเลยชอบแบบปฏิบัติชอบฟังชอบดูชอบอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้อืมนอกเรื่องไปไกลละอ่ะคลิปนี้ก็จบประมาณนี้แล้วกันเนาะเออวิตามิน บี ตัวนี้ก็ถือว่าดีอืม ระดับหนึ่งก็มีประมาณนี้แหละอ่าคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย มัว